ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านอลิสค่ะ
ตอนนี้เจเจกำลังจะเล่นสไลเดอร์แล้วนะครับ
One, two, three, go! ชิวๆค่ะ ยืดถึงค่ะว้าเอ๊ะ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 สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดค่ะ
โอ้อยู่บ้านใครคะเนี่ยวันนี้
บ้านตัวเองค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านอลิสค่ะ
มาทำไมคะบ้านนี้คือยังไงมีเป็นยังไง
เป็นพูลวิลล่าค่ะปะ
แล้วมาทำไมอ่ะ
พาพี่ๆมาเที่ยวปะ
พี่ๆคือใคร
พี่ๆที่ร้านเทวาลาดูค่ะ
ครับ
พี่ๆก็ที่ร้านเทวาลาดูค่ะ
ใหญ่โตมากแล้วบ้านนี้ความพิเศษที่หนูชอบนี่อะไรบ้างคะ
จะว่ายน้ำส่วนตัวแล้วหนูเคยตอนนี้หนูอยากจะเข้าไปเล่นแล้วค่ะป๊า
<laughs> แต่ก่อนที่จะไปเล่นน้ำอยากจะให้พาไปชมห้องเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอยากจะมาเที่ยวแบบน้ำพริกบ้าง
ได้เลยค่ะ
ลุยเลย
ลุยเลยตาม
ห้องแรกก่อนเลยที่นี่ก็คือจะมี5ห้องนอนนะครับ
มา ใช่ค่ะดูค่ะมีชั้น2ด้วยนะคะ
5ห้องนอนแล้วก็นี่ห้องแรกอยู่ตรงนี้เลย นี่5ห้องนอนแล้วมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง มีเตียงอย่างนี้ทุกห้องนี่
โอ้
มีแอร์มีอะไรครบอันนี้ห้องแรก
มีห้องแต่งหน้าด้วยค่ะ
มีห้องน้ำห้องแรกก็มาอย่างนี้เลยเสร็จเข้าไป ห้องที่สองนี่พาไปดูชั้นบนของห้องนี้ดีไหม
ปึ๊บ ได้ค่ะได้ค่ะ
ว้ายมีลานจอดรถโอ้โหใหญ่โต
เดี๋ยวหนูจะพาไปดูห้องของพี่ๆเขาก่อนนะคะ
อันนี้ห้องหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อไปไปดูห้องที่สองก่อนที่ไปดูห้องที่สองนี่โถงบ้านก่อนเข้ามามีอะไรบ้างคะโอ้โหใหญ่โตมาก
อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะมีตู้เย็นสองค่ะสองอันค่ะสองแบบนะคะ
สองด้าน
ด้านใช่ค่ะ
มีเตาแก๊สไฟฟ้า
เตาแก๊สไฟฟ้าก็หมุนแล้วมันก็จะเปิดไฟสีสวยมากเลยค่ะ
เตาแก๊สก็รีวิวด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะ
อะไร
นี่ค่ะอุปกรณ์ต่างๆค่ะ
มีอุปกรณ์ให้ใช้ไมโครเวฟหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อน
ช้อนส้อมค่ะ
โต๊ะทานข้าวฝั่งนู้น
คาราโอเกะ
เดินไปดูเลยมีอะไรบ้างฝั่งนู้น
ค่ะก็จะมีเรียกว่าอะไรที่เล่น
table soccer คล้ายๆอารมณ์นั้น
เดี๋ยวหนูเก็บก่อน
แล้วก็มีโต๊ะพูล
ใช่โต๊ะพูล
โซฟา
อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดโต๊ะพูลระวังนะคะเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะขาดได้ด้วยค่ะต้องจ่ายเงินด้วยนะคะ
แน่นอนสิต้องรับผิดชอบสิ
แล้วก็ถ้าเกิดแก้วแตกคิด50 บาทอันนี้เท่าไหร่
ทุกอย่างต้องรับผิดชอบค่ะของนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้องคาราโอเกะตรงนี้จะเป็นภาพวาดค่ะสวยมากเลยนะ
แล้วพอหันมาฝั่งนี้ก็เป็นไฮไลท์เลย
สระว่ายน้
นี่สระว่ายน้ำ
นี่ค่ะ
พูลวิลล่านี่ก็คือบ้านอลิสพูลวิลล่าแล้วก็จะมีสไลเดอร์
สไลเดอร์ค่ะเป็นสไลเดอร์ที่สามารถเด็กอย่างหนูเล่นได้ค่ะ
แต่ตอนคืนก็เราปาร์ตี้ตรงนี้ได้นะ
เฮ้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 
มีสไลเดอร์
มีน้องๆมีน้องยูนิคอร์น
มีห่วงยางคือบ้านเนี้ย
น้องเพกาซัส
ที่เราเลือกเพราะว่าเล่นน้ำเนี่ยมันเป็นร่ม แล้วก็เด็กๆสามารถเล่นได้อย่างเต็มที่ไม่ร้อนถูกไหมคราวนี้ดูพูลวิลล่าเสร็จแล้วไปดูชั้นบนกัน
ไปกันเลยค่ะ
ไปดูห้องทั้งหมดข้างล่างชั้นหนึ่งเนี่ยจะมี2ห้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวน้องน้ำพริกจะพาไปดูห้องน้ำส่วนตัว
เฮ้ยใครมา ใจเอ๋น้ำแกงพร้อมแล้วนี่เรียกว่ามาเพื่อจะพร้อมโดดน้ำเลยทีเดียว
เจ๊เจ๊คิดถึงแกง
สวัสดีครับ พร้อมลุยมากแกง
แล้วก็น้ำพริกจะมีอะไรจะบอกให้ด้วยค่ะก่อนที่น้ำแกงจะมานะคะไฟฟ้าสถิต2 รอบค่ะผมลอยเป็นทอเลยค่ะเราไปดูห้องกันต่อเลยค่ะ
ตะกี้เราไปดูชั้นหนึ่งเอาดูชั้นหนึ่งให้จบก่อนมาดูนี่พาไปดูห้องน้ำที่ใหญ่โตมโหฬารหน่อยเป็นห้องน้ำส่วนกลาง ที่อยู่ใต้บันไดใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบไฮไลท์ของเขานะคะจะเป็นแบบห้องน้ำใต้บันไดค่ะตรงนี้จะเป็นภาพวาดต่อกันค่ะ เข้ามา แต่ได้ห้องน้ำใหญ่ที่สุดในโลกแล้วตรงนี้เขาเอาไว้ทำอะไรล่ะคะเนี่ย
ใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มาก
เอาไว้ทำอะไรอะ
อันนี้ก็แล้วแต่เราจะตกแต่งอันนี้น่าจะไม่ได้ทำเพิ่มอาจจะทำเป็นอ่างน้ำเป็น shower อะไรก็ได้
อ๋อหรือว่าเป็นอ่างน้ำส่วนตัว
ไปดูห้องที่สอง ไป
อ๋อนี่ห้อง นี้ก็คือจะเปิดไปก็เจอสระว่ายน้ำเลย
นี่ห้อง
ก็ไปเจอน้องน้ำแกงที่กับคุณแม่ที่กำลังเล่นอยู่
วิวก็จะดีๆแบบนี้เลย จ้าเอ๋
จ้าเอ๋ทั้งสองคน
ห้องนี้ก็คือถ้าใครเล่นเนี่ยโดดน้ำได้เลย
ติดสระว่ายน้ำ อ่ะ 1 2 3 go ตุ้ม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 
ซึ่ง ห้องที่ผมจะพักต้องไม่ใช่ห้องนี้แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวน้ำแกงพลาดตอนคืนอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยไปดูชั้นบนบ้าง
ตก ชั้นบน
เดี๋ยวดูห้องน้ำห้องนี้หน่อยเป็นไงบ้าง มีตู้เก็บเสื้อผ้ามีหน้าแต่งหน้า
อันนี้มีที่แต่งหน้าเป็นเก้าอี้เอวเลื่อนนะคะ มา แต่
นี่ใหญ่โตมาก
อันนี้ชักโครกค่ะ
รู้แล้วจะบอกทำไมล่ะไป สองห้องผ่านไปใหญ่มากนะอันนี้คือนอนแบบ 4คนไปดูห้องที่เราจะอยู่บ้าง
อ๋ออันนี้ห้อง เย้หนูจะพาทัวร์เต็มที่เลยค่ะ อันนี้ขึ้นบันไดมาชั้น2นะคะ
อันนี้คือขึ้นมาเสร็จชั้น2ซ้ายกับขวาดูห้องซ้ายก่อนอันนี้คือห้องที่เราอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูน้องน้ำพริกมีไฮไลท์ค่ะ
นี่เป็นวิวสวยงามมากบรรยากาศดีชิลมากมากมี sofa bed มีเตียง5ฟุตกับ6ฟุตแล้วก็ห้องน้ำ
ตัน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 
ใช่
ตันไปแล้ว
มีอ่างแช่ตัว
ดาวไปแล้ว
วงกลม โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับ
ดีมากๆค่ะ
ไปนี่ห้องที่3ใช่ไหม
ป๊าป๊า ใช่ค่ะ
ไปดูห้องที่4
ห้องที่สี่นี่สวยอยู่นะคะ
ห้องที่4คือฝั่งตรงข้าม
แล้วมันก็กว้างกว่าห้องนี้นะคะ
ไปดูกัน
แต่อย่างเดียวก็คือมันไม่มีอ่างกุจี้อ่ะ
จากุซี่อันนี้ตะกี้ก็ไม่ใช่จากุซี่เป็นแค่อ่างแช่ตัว
นี
เข้ามาแล้วเปิด่ไฟหน่อย
อันนี้ก็จะตกแต่งนะนี่กว้างๆค่ะ แล้วก็ไปดูห้องน้ำกันเลย
ห้องน้ำนี่ใหญ่มากแต่ละห้องเนี่ย
อันนี้
โอ้โห ใหญ่มาก ไปดูเตียงของห้องนี้หน่อย
สะอาดเอี่ยม
นี
นี่เตียงของห้องนี้จะเป็นแบ่งแยกสำหรับคนที่มากันแบบสองคู่แล้วก็นอนใกล้ๆกันนะคะ
่
แล้วก็นอนเป็นเพื่อนกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงออกไปนะครับ
โหสวยมากอ๋อไปดูห้องนู้น
เชื่อมไปห้องนู้นได้แต่ว่าไม่สามารถเลื่อนได้ก็ไปเข้าฝั่งนู้นอันนี้น่าจะไม่ให้ออกละ
มา
ห้องนี้จะเป็นห้องพี่ซินกับพี่เบล
โอเค
พี่ซินพี่เบลพี่ก้อย ไปดูห้องสุดท้ายจะอยู่ชั้น2ของอีกฝั่งหนึ่งซึ่งห้องบ้านนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มากเดินทัวร์
ถ้ามาที่นี่ให้ได้15คนนะครับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กอีก2คน5ห้องนอนใหญ่ โอ้นี่มาอีกห้องหนึ่งห้องหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยน้ำพริก
ทางนี้เลยค่ะทะลุได้
โอ้เดินทะลุฝั่งนี้เหรอ
ได้ค่ะ
โอ้โหที่บ้านนี้มีบันได2ฝั่งนะ
อันนี้คือหนูจะพาไปดูวิวตรงนี้ได้ค่ะ นี่คือสูงมาก
นี่คือได้วิวหน้าบ้านด้วย แชวบเข้าไปดูห้องสุดท้าย
ประตูใหญ่มาก
นี่
อุ้ยบานแดงเลยอันนี้ในนี้มาดูอะไร
ห้องนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนี่ไงที่ทะลุตะกี้นี้
โอ้
เข้าไปดูห้องน้ำหน่อย
ห้องน้ำก็เหมือนกันค่ะจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
นี่มีฝักบัว โอเคพร้อมแล้วน้ำพริกพร้อมที่จะไปลุยนะเล่นน้ำหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ไปเลย ตอนนี้เจเจกำลังจะเล่นสไลเดอร์แล้วนะครับ
One, two, three, go! ชิวๆค่ะ ยืดถึงค่ะว้าเอ๊ะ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  สนุกไหม แกสนุกไหม
มันแรงอยู่นะฟ้า
สนุกไหมแก
โอ้สไลเดอร์ยังมัน มาเจเจมาแกงมาเร็วแกงมาเจมา เป็นไงบ้างคะ
มันค่ะ
เย้ <laughs> สระว่ายน้ำนี่น้ำพริกยืนถึงไหมคะ
ถึงอยู่ค่ะ
ถึงทุกจุดใช่ไหมแสดงว่าเด็กสูงที่130ก็สบายเพราะนี่ประมาณ1
ใช่ค่ะ
เมตรเท่านั้นเอง ตอนนี้น้ำแกงกำลัง ใส่ว่าป๊าป๊า
ป๊าป๊าเป็นไรนมใหญ่
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เซ็กซี่จังเลย
เฮ้ยขาไปฟาดหน้าแม่แล้วเฮ้ย
โอ้ สนุกไหมสนุกไหมคุณแกกล้าไหมโอ้นั่งแช่บ่อยชิวๆตรงนี้ก็นั่งได้นี่เห็นไหม นั่งแบบสบายๆนี่ โดดน้ำได้โดดน้ำได้โดดไหมกระโดดไหมกระโดดไหมกระโดด ไม่กล้าโดด เดี๋ยวน้องแกจะไปเล่นสไลเดอร์โชว์นะคะ
เป็นไง
โดนยิงพลัง นี่เป็นพลังพ่นน้ำที่มีการเคลือบฟันแล้วด้วย ครอบฟัน
อ้าวน้ำพี่พอแล้วลูก ว้าว อะไรอะลูก
อาตีขา
อะไรอะมาจะดูจะโชว์เจ๊จะโชว์
ไหนดิแก
เอามา one two three
ระวังนะ
อะไรอะ
เก่งมาก
อันนั้นคืออะไรอะ โอ๊ย
โดดพร้อมกันจะเหยียบเข้ามาใกล้ๆสิ หนึ่งสองสาม
ว้าว
เก่งจังเลยนะ
พอเลยอ่ะ
สนุกไหมคะเป็นยังไงบ้างคะสระว่ายน้ำที่นี่
สนุกค่ะ
หนาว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 
เอ้ย ไปอ่ะสีเหลือง
นี่มีแค่นี้เหรอสรุปอะเรามาแค่นี้เหรอ ฮะ
ไม่ค่ะ
มีใครอีกอะเดี๋ยวไปดูเลย
ไปดูกันเลยค่ะไป
หนึ่งสอง
เป็นไงลูก
ไม่ต้องถามน้องแกงเป็นไงป๊าป๊า
เป็นไงบ้าง เล่นรอบที่เท่าไหร่แล้ว
มาเล่นเกมหาของกัน
เอาอีกสนุกใช่ไหม
นั่นไหมอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
ตอนนี้พี่ๆเขามาครบกันแล้วนะคะ ไปดูกันเถอะค่ะว่ามีใครกันบ้าง
ใครมาบ้างไปดูสิ
ค่ะ นี่คนแรกค่ะพี่ซินค่ะ
พี่ซิงคือใคร
พี่ซินก็คือพี่สาวของหนูค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
ซินนี่ขาเป เปทั้งน้ำแกงเปทั้งน้ำพริก
หนูเป็นเจียนค่ะพี่สิง
แฟนคลับ
นี่อะไรอ่ะซินดี้
แมงกระพรุนค่ะ
วันนี้เมนูอะไรคะ
ชาบู
โอ้โหใครอีกใครอีกนี่พี่อะไร
พี่ตาลค่ะ
พี่ตาล
หนูจะสูงเท่าพี่ตาลแล้ว
เอานั่นใคร
พี่ก้อยค่ะหนูเป็นเพื่อนพี่ก้อย
ปีนี้กิฟไม่มานะจ๊ะกิฟ ติดเรียนใครอีกใครอีกไปดูเลยคนนี้
ไป เอา
คนนี้เป็นน้องไม่คนนี้เป็นน้องสาวน้องน้ำพริกค่ะ
คุณแม่ค่ะ
เหลืออีกสองคนใคร
เอาไปข้างนอกกันค่ะ
ไปดู
บอกไว้ให้ว่า
โอ้บรรยากาศกลางคืนก็มีอีก feel หนึ่ง
อีกสองคนจะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายให้คล้าย
เราใครพวกพี่ๆก็อยู่นี่บรรยากาศกลางคืนก็เป็นอีก feel หนึ่งใช่ไหมน้องเหลี่ยม
อ๋อเหลืออีก 3คนค่ะ
นี่
พี่น้ำชาค่ะ พี่น้ำชาอยู่ค่ะ
นี่ใครพี่น้ำชา ชาชา
ชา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 
แล้วคนนี้ อันนี้ต้องพูดเกาหลีใส่นะคะคนนี้ไม่ใช่คนไทยนะ
อะไรก็ต้องกันมา
นี่เป็น อันนั้นญี่ปุ่นนะ อันนั้นญี่ปุ่น
อ้าวเสีย
แล้วใครคนหนึ่งครับคนสุดท้าย
ใครคะ
นี่พี่เบลล่าสวอน
อิซาเบลล่าค่ะ
อิซาเบ
เบลล่าค่ะ
ลล่า
นี่สวยมากค่ะ
เอา
กลายเป็นคนสวยซะแล้ว
สวยซะแล้วนี่พร้อมแล้วกับเมนูคืนนี้ ริมสระ
ไส้กรอกดิบ ไส้กรอกดิบ
ริมสระริมสระลุยเลย
แป้ง
อาหารเช้าวันนี้ทานอะไรคะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะแอเดส อันนี้อะไรครับ
นี่ครอบครัวปาราท่า
ปาราท่า
ปาราท่านี่อเดชเจน
คล้ายๆกับแป้งโรตี แต่ว่าเป็นแบบ หาซื้อได้ทั่วไปตามห้างสรรพสินค้า
ปราท่าไทยแลนด์คอมัตตบะปะไม่ใช่
คล้ายๆโรตีอร่อยดี อันนี้จะกินกับอะไรคะ
กินกับอะไร
ชีส
ชีสค่ะ
นี่คืออินเดียฟู้ดน้ำพริกกรีดกราดมากใช่ไหมฮะ
อร่อยอะค่ะ
เฮ้ยเยี่ยมไปเลย
แล้วก็อันนี้เก็บท้องไว้กินเลยค่ะ
ถึงพี่พายไหม
นี่คลิปนี้เพิ่มเติมมามีพี่พายฮัลโหลพี่พาย
พี่พายเปิดอะไรให้หน่อยพี่พายเปิดบูธให้หน่อยบูธไหนอะ
แล้วก็น้องๆเด็กๆเต็มเลย ฮัลโหล ฮัลโหล นี่สำริดนี่ฮัลโหลสารวัตรอันนี้น้ำแกงแอนนี่สลีปสลีป
เชลบี
เอาโน่เดี๋ยวพี่ And hello Tyra and Bikram Singh มาในกล้อง <laughs> คุยกับป๊าป๊าทาราคุยกับป๊าป๊า ชอบอะไรกำลังใจใช่ไหม ชอบกำลังใจนี่แกงกินเก่งมาก อ่ะกำลังใจ
นี่ก็อิ่มแล้วหนูอ่ะ กินไหมอร่อย
มันร้อนมาก
ร้อนเนี่ยกำลังใจต้องร้อน
เอาวางมาก็ได้พี่พายไม่กิน
ใจร้อนมาก
มันต้องร้อนนิดนึง
ก็อิ่มเลย
กะลำแปลว่าร้อนไงใจแปลว่าชาไงถึงเรียกว่ากำลังใจไง
ชาร้อน
อันนี้ล่ะอันนี้เย็นไหม
ชาชา
อันนี้ร้อนไหม
ไม่ร้อน
อันนี้ไม่ร้อนนะ
พี่พายไม่กินเช้านะ
เก่งมาก
บ้านหนูไม่กินข้าวเช้าทุกวัน
โอ้
ข้าวเที่ยงน่ะไม่ค่อยได้กิน